สวัสดีครับผม พบกับช่องหนูใบเตยนะครับผม วันนี้ไม่มีผู้ช่วยนะครับผม <laughs> ถ่ายคนเดียวนะครับ เดินกลับบ้านกับหนูใบเตยนะครับผม นางก็แวะไปเรื่อยนะครับผมแวะเกือบทุกบ้านนะครับผมหนูใบเตยนะครับผม มามามาเร็วมา มา มาเตย มาเร็ว มามามา มาเร็วเก็บลูกมะม่วงกินนะครับผม มาเร็ว มาเลยมามามา วันนี้ไม่มีควานเลย ควานหายหมดแล้ว มาแล้วมาแล้ว แวะกินหญ้าไปเรื่อยนะครับผม ถอนหญ้าตามหน้าบ้านนะครับผม เลาะตามถนนมาเรื่อยนะครับผม ถอนหญ้ากินไปเรื่อยนะครับผม มามามาเร็วมาเร็วมาเร็ว มามา เตยเอ้ย มาเร็ว มาเร็ว เตยมา มาเร็วมาเร็ว เด็กๆนะครับผมเยอะแยะเลยนะครับผม <laughs> มาเร็วมา วันนี้นะครับผมไม่มีควานผู้ช่วยครับผม <laughs> ถ่ายคนเดียวนะครับผม มาเร็วเตยเร็ว เตย มามามาตกโทเลยมามาเร็ว เก็บลูกมะม่วงนะครับผม ลูกมะม่วงสุกนะครับผมมาเร็วมาเร็ว มามาเตยมา มาเร็ว เตยมาเร็วมา มาเร็ว มาเร็วมา มา มานี่ เก็บลูกมะม่วงสุกกินนะครับผม หวานนะครับอร่อยนะครับผม มาเร็ว ควานน้องพีนะครับอยู่ข้างหลังนะครับ มัวแต่ติดเล่นกับเพื่อนๆนะครับผม ไม่ได้ไป มาช่วยพ่อควานเลยนะครับวันนี้นะครับผม มาเร็วมาเร็วมามามา เฮ้ยจะถึงบ้านแล้วเร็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 ว มาเร็วมาเร็ว สายแวะนะครับผม น้องกินหญ้าหน้าบ้านนะครับผม นี่เป็นบ้านหนูใบเตยนะครับผม บ้านพ่อควานนะครับผม กว่าจะถึงบ้านนะครับผม เดินกินหญ้าเขียวๆอ่อนๆข้าง บ้านนะครับผม ฝนตกใหม่ๆนะครับผม ปล่อยให้น้องเดินตามธรรมชาตินะครับผม เตย เจอหมาแล้วนะครับผมเตยแล้วเตย เตยเอ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เตยไปไหนนั่นมาเร็วมาเร็วมาเร็ว อยู่ทางนี้เร็วเร็ว เตย มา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  มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ผิดช่องแล้วช่องนี้เร็ว มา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  เล่นอย่างเดียวนะครับผมไม่สนใจเลยนะครับผม มาเตยมาเตยต่อเร็ว เตย มาเร็วมา มาเร็วมาเร็ว เตยเอ้ย มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มา มาเร็ว โอ้โห ไม่มาเลยครับผม ต้องไปตามนะครับผม น้องกินหญ้านะครับผม กินหญ้าอ่อนๆ ข้างรั้วนะครับผม กินหญ้าอ่อนๆ ข้างรั้วนะครับผม ช่วงฝนตกนะครับผม หญ้าออกใหม่นะครับผม เขียวชอุ่มนะครับผม กินอร่อยเลยนะครับผม เรียกไม่มาเลยนะครับผม เจอหญ้าเขียวอ่อนๆ นะครับผม ตามริมรั้วนะครับผม เตย กล้วยยาย เตย ถอย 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 มาเลย มาเลย ถอยมาเร็ว มาเร็ว เดี๋ยวโดนยายด่าอีก เร็ว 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 มาเลย มา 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 เร็ว มาเร็ว มา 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 กินสับปะรดแล้วลูก เร็ว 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 มา มาเร็ว มาเร็ว มา มาเร็ว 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 นี่นะครับผม กองสับปะรดหนูใบเตยนะครับผม อันนี้ก็เสานะครับผม ที่จะสร้างบ้านให้หนูใบเตยนะครับผม ต้นกล้วยนะครับผม มีทั้งต้นกล้วย มีทั้งต้นสับปะรดนะครับผม มาเร็ว มาเร็ว เตยเร็ว เตย มา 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 มาลูกมา มา เก็บมา กินไหมต้นกล้วย เก็บมาเร็ว เก็บมา เก็บ เก็บเร็ว มา มาเร็ว มา มาเร็ว น้องเจมส์นะครับผม มาเร็ว มา มา ต้นสับปะรดนะครับผม ต้นกล้วย ต้นอ้อยนะครับผม ก็ได้มาจากคะแนนนะครับผม ที่คุณพ่อคุณแม่ FC นะครับผม ช่วยอุดหนุนผลไม้หนูใบเตยนะครับผม มา ก็กลายเป็นสับปะรดกองใหญ่ต้นกล้วยกองใหญ่นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูใบเตยนะครับผมสวัสดีครับเอาอีกแล้วนะครับผมต้นกล้วยคุณยายนะครับผม